ครับวันนี้มาเจอกับครูโอ๊ตนะครับ อีก อี พี หนึ่งนะครับ คือ อี พี ที่สาม วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของดัชนีมวลกาย อ้วนหรือผอมไป โดยเราเรียกกันว่าค่า บี เอ็ม ไอ เรามาดูนะครับค่า บี เอ็ม ไอ คืออะไร ประโยชน์ของการวัดค่า บี เอ็ม ไอ ก็คือ นอกจากเราได้ทราบถึงรูปร่างและสัดส่วนแล้ว ยังทำให้เราทราบถึงความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เพื่อดูอัตราการเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ ตรวจสอบภาวะไขมันหรือความอ้วน ดังนั้นการที่ทำให้ร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง กับผู้ที่ต้องการรักษาสุขภาพในระยะยาว เรามาดูนะครับ What is your บี เอ็ม ไอ นะครับ คุณมีค่าดัชนีมวลกายเท่าไหร่ ลองดูซิว่าคุณต้องเพิ่มน้ำหนักหรือต้องลดน้ำหนัก ด้วยการวัดค่าดัชนีมวลกาย โดยเรามีวิธีการคิดก็คือ สูตรการหานะครับ ดัชนีมวลกายก็คือ เอาน้ำหนักตัวคิดเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูง โดยส่วนสูงยกกำลังสอง ตัวอย่างเช่น น้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เราก็เข้าที่สูตรนะครับ บี เอ็ม ไอ เท่ากับ ห้าสิบ กิโลกรัม เป็นตัวตั้ง หารด้วย ส่วนสูงที่เป็นหน่วยเป็นเมตร ตอนนี้เราดูนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน แปลงให้เป็นเมตรก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตร หนึ่งจุดห้า เมตรนั้นยกกำลังสองนะครับ เมื่อยกกำลังสองก็คือเอาส่วนก็คือ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ เมื่อ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า นักเรียนไปตั้งทดในกระดาษนะครับ เมื่อได้กลับมาแล้วเอากลับเข้ามาในสูตรก็คือ ห้าสิบ กิโลกรัมส่วนด้วย สองจุดสองห้า เมตรยกกำลังสองนะครับ เอาค่านี้มาทำการหารกัน นักเรียนอาจจะตั้งหารในกระดาษหรือจะกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ เมื่อครูหารมาแล้วก็จะเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสองสอง กิโลกรัมต่อเมตรยกกำลังสอง เราได้ค่า บี เอ็ม ไอ นี้แล้วเราเอาไปเทียบกับตาราง โดยนะครับ ดัชนีมวลกายเรามาดูครับ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า อยู่ในเกณฑ์ที่มีน้ำหนักน้อยก็คือเป็นคนผอมนะครับ เสี่ยงต่อโรคก็คือมากกว่าคนปกตินะครับ ต่อมาเรามาดูระหว่างที่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า สุขภาพดี เป็นยังไงครับ ความเสี่ยงต่อโรคก็คือเท่าคนปกติ อันนี้คือคนที่มีสุขภาพดี ต่อมาในช่วง ยี่ ยี่สิบสามจุดสี่เก้า นะครับ ยี่สิบสามจุดสี่เก้า ก็คือมีลักษณะคือท้วม โรคอ้วนระดับหนึ่ง นะครับ ต่อมา ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ อยู่ในเกณฑ์อ้วนระยะที่สอง และมากกว่า สามสิบ บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ เป็นอยู่ในเกณฑ์อ้วนมาก อยู่ในโรคอ้วนลำดับที่สาม นะครับ เมื่อเราดูจากค่าของเราเมื่อกี้นี้ บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองสอง นะครับ จะอยู่ในเกณฑ์ สุขภาพปกติ นะครับ อ้วนไหม ไม่อ้วนนะครับ ผอมไหม ไม่ผอมอยู่ในเกณฑ์กำลังดี ต่อมาครับ สรุป คนที่มีน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ได้ค่าดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสองสอง กิโลกรัมต่อเมตรกำลังสอง มีเกณฑ์ดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ สุขภาพดี ควรปฏิบัติตนก็คือ โดยการทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ และหมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอ วันนี้นะครับ เรารู้แล้วว่าค่าดัชนีมวลกายเนี่ยหายังไงตามสูตรยังไง สำหรับวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะครับ คิดค่าดัชนีมวลกายของนักเรียนลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ โดยวัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อย แล้วเอาเข้ากับสูตร การวัดค่า บี เอ็ม ไอ นักเรียนอยู่ในเกณฑ์ไหน อยู่ในช่วงไหน ให้นักเรียนสรุปมาว่า ควรปฏิบัติตนอย่างไรด้วยนะครับ ก็คือเช่นนักเรียนบอกว่ามีน้ำหนักน้อยไปนักเรียนควรรับประทานโดยการ เพิ่มอาหาร ประเภทคาร์โบไฮเดรต ประเภทโปรตีน ประเภทไขมัน นะครับ เพื่อให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ คนไหนที่อ้วน ว่าระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ต้องดูว่าควรรับประทานอาหารอย่างไร ให้นักเรียนลองวิเคราะห์รูปร่างลักษณะนะครับ ของดัชนีมวลกายของนักเรียนลงในสมุด แล้วไว้พบกันในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ